สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้พิกัดตอนนี้อยู่อำเภอกันทรลักษ์เด้เนาะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาดูรถบัสทรงโอคันนี้นะครับ สิบสองเมตรทรงโอนะครับเป็นรถบัสสิบสองเมตรรถบัสพัดลมเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆแล้วก็ ทำไมถึงถอดล้อหน้านะครับเดี๋ยวผมมีคำตอบให้ฟังนะครับ เป็นป้ายทะเบียนสามสิบรถรับจ้างไม่ประจำทางนะครับ รถคันนี้เป็นคัสซีนิสสันนะครับผม คัสซีนิสสัน ผมก็ไม่รู้ทรงหรอกครับเห็นเจ้าพี่เจ้าของรถบอกว่า เป็นรถทรงโอนะครับ คัสซีนิด หน้าสิบสองนิ้วนะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะถ่ายทำนี่ผมก้มมองดูช่วงล้อหลัง ไปดูเฟืองท้ายกันเลยครับ อันดับแรก เป็นเฟืองท้ายนิสสันนะครับ น็อตขันล้อแปดตัวเป็นกระทะแม็ก ใช้เป็นยางบิสโตนขอบยาง สองเก้าห้า ขอบสองสองจุดห้านะครับ สภาพยางหลังก็พอใช้นะครับพอใช้ ดูสิครับ คัสซีหน้าสิบสองนิ้วเบลอเทอร์เลย เป็นเบรกน้ำมันนะครับผมเป็นเบรกน้ำมัน เดี๋ยวผมจะพาไปดู ล้อหลังด้านขวาแล้วก็ดุมหน้า แล้วก็คานหน้านะครับ ดูสภาพยางไปเรื่อยๆ มาดูสภาพยางล้อหลังด้านขวานะครับ ก็ใช้เป็นสองเก้าห้า ขอบ สองสองจุดห้า เหมือนกันนะครับ ยางวิตโตน ยางฝั่งนี้จะสวยนะครับสวยกว่าฝั่งโน้นนะครับ เป็นเบรกน้ำมันนะครับเฟืองท้ายตัวนี้ นิสสัน ก็มีรอยขูดนะครับรอยขูด คาหน้าเป็นของ อะไรครับเนี่ย คาหน้าน่าจะเป็นของนิสสันนะครับตัวนี้ คาหน้านิสสันเป็นเบรกน้ำมันเหมือนกันครับผม ยางหน้าถอดออกแล้วครับ ระบบเบรกทิฟฟี่ครับพวงมาลัย power รถคันนี้
วิ่งไปร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำหมดแล้ว วิ่งไปหมดแล้ว
<laughs> เครื่องดีเลย
เออโอ้ยถ้า อี พี ไม่วิ่งอ่ะไม่มีใครวิ่งหรอกเพียงแต่ว่า
เออ
จี พี เอส น่ะเขาบอกว่าเออเราวิ่งได้แค่นี้ใช่ไหมมันก็ลองนะใช่ไหมเราก็มี จี พี เอสเออ
หาได้กันยัง
ปุ๊บเขาก็บอกว่าไม่เกินเก้าสิบใช่ไหม
ฮะ
เห็นพี่บอกว่าขอเครื่องเสียงคืนเนาะ
ครับขอผม
รถคันนี้แล้วก็ขอขายยางหน้า
ครับแค่นี้ตรงๆเลยครับ
<laughs> อ่าอ่า
มัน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 
ขอเครื่องเสียงกับขอขายยางหน้าแต่ว่าจะมี
ใช่แต่มียางหน้าให้
ยางหน้าให้เพราะว่ามันยางหน้าสวยใช่ไหม
ครับผมขอผมขอหน่อย
อ่าเอาได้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 
เนาะ ตรงๆพูดแบบลูกผู้ชายเลยนะ
ได้ครับ โอเค
ครับคือว่าพี่จะเข้าไปดูสวนทุเรียนพี่ละ
บ่ไอ้ไปอันน้ำน้องคนอยู่น้องคนถ่าย
อ่ะ ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าแล้วแต่นะ
อ่ะ
คุยกันแล้วเขาจะกลับไปหา
ตัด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 ทิ้งไปเลยตัวทั้งแบบนี้เนี่ย อาศัยกระซีของกับเพื่อนเขาก็พอแล้ว โอ้ยลูกเออ
แต่ปีปีนี้มันไม่ไหวนะมัน มันเอาหัวนอก
ก็เปิดมีเงินเนี่ยก็เปิดมีเงิน
รถคันนี้ เป็นเครื่องกลางนะครับอ่ะเดี๋ยวผม
นี่ยังไม่ อันนี้ยังไม่
ขออนุญาตพาขึ้นด้านบนก่อนแล้วค่อยมาดูเครื่องกันแล้วกันครับ โอเค อันนี้ระบบภายในก็คือเจ้าของเขา เริ่มถอดเครื่องเสียงถอดเก็บของออกแล้วนะครับตอนนี้
รถบ้านนอกเนาะ
ระบบ power
ใช่
เครื่องเสียง
ไม่เขาเปลี่ยนไงก็บอกว่าเราขาย
คือจำนวนที่นั่งสี่สิบเจ็ดที่นั่งนะครับ เป็นรถบัสพัดลม
แรงยังไงล่ะน้าจะตายแล้ว
แถวหน้าเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ นั่งสองสองแล้วก็ถัดมาอีกจะเป็นเบาะสามสองนะครับ
ไม่หรอก มันไม่ สตาร์ทมันแจ๋วอยู่แล้ว
เป็น พื้นปูด้วยปีเนียมนะครับรองกลาง จะไม่เป็นพื้นเรียบนะครับฝั่งคนนั่งทั้งสองฝั่งจะสูงกว่าพื้นกลางนะครับ จะเป็นร่อง
ไม่เขาบอกว่าเบาะของเรามันมันอยู่สี่สิบเจ็ดที่นั่งไง
ครับครับ มีประตูขึ้นลงหน้าหลังนะครับ
เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องเลยปะ
สตาร์ทเครื่องเลยก็ได้
สตาร์ทเครื่องเลยก็ได้
เป็นประตูธรรมดานะครับ ครับ เดี๋ยว ฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ตัวนี้เป็นเครื่องกลางนะครับ
อี พี ร้อย
อ่า
อีพี ร้อย
ฮีโน่หกสูบ อี พี ร้อย
ครับผม
เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์สองร้อยแปดสิบห้าแรงนะครับ
ครับ
อินเตอร์คูลเลอร์อยู่อีกฝั่งหนึ่ง หม้อน้ำอยู่ด้านหน้า
ครับผมแยกให้แล้ว
แยกแล้วใช่ไหมครับ น้ำมันเครื่องมีเนาะ
โอ้ไม่มี
<laughs> น้ำไม่ดันไม่อะไรนะ
โอ้
เครื่องดีไหม
ผมถ้าผมจะคุยนะ
ครับ
ลองถามว่าผมวิ่งถึงที่ไหน
อ่าวิ่งจากไหนไปไหนบ้างครับ
ผมเคยที่ว่าไกลที่สุดเนาะ
ครับ
ให้คุยหน่อยเนาะ
ครับ
หาดป่าตอง
หาดป่าตอง ภาคใต้นะ
ด่านสะเดา
หาดสะเดา
ไปบอลเรา
อ๋อ สตาร์ท
ลูกเธอบอกด้วย
อ๋อ แล้วแสนห้ายังไม่ลด แมนบอก เอาได้อยู่บ่
แต่ ผมเปลี่ยนผม ผมได้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นชุดแหวนมาแล้ว อ๋อพูดตรงๆ
ปีปีกายหรือว่าไง
ใช่ ไม่ไม่มันผ่านไปแล้วสามปีผมเปลี่ยนชุดชุดแหวนไปแล้ว
อ๋อ
ครับ
คือ ช่วงสองปีคือหลังหรือว่าสามปีคือหลังเปลี่ยนแหวนมาเปลี่ยนลูกเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนอย่างงี้ป่ะ
ครับ ครับ
อ๋อหมดเยอะไหม
โอ้ แสน
แสน ทำเครื่องหมดมันแสนแล้วนะ มาดู
ถ้าถ้าถ้าฮีโร่ไม่ถึงแสน แต่ว่าการรักษาความสะอาด ไอ้เจ้าของเจ้าของเครื่องกันขี้เกียจ
เครื่องก็มีไอแล้วครับ เครื่องมีไอนะครับ
เขาเห็นตัวเขาไม่มีตัวไหนเนี่ย
เครื่องมีอาการหลวมแล้ว มันมีแสงสะท้อนเข้ามานะครับมันอาจจะมองทำมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่ มันเป็นคล้ายๆแสงสะท้อนนะครับ
ใช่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  ถ้าคุณไปซื้อใหม่มันก็สองสองแสนแปด
แต่ว่าเครื่องอยากรวมแล้ว
เออใช่
ครับ อันนี้เป็นโซโอนป่ะเฮ้ย
โอ้ย
ใช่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 
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
โอโบโอโบ โอรุ่นเก่าโอโบราณ
กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวผมจะไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนตัวถัง
อันนี้ก็
หน้าเปลี่ยนขายกิน
หมายถึง
หมายความว่าอยากเขากินน้อยหนึ่ง ตรงตรงๆว่าตรงตรงๆนะว่าตรงๆ เอาดูละ บอ ไอ้คัสซีหลังเนี่ยไม่มีตำหนิเลยบ่มีขามันสุดยอดของนิสสัน นี่นิสสันใหญ่ นี่คนพ่อคุณแม่ของนิสสัน ใช่ป่ะไปทำอยู่ถามมาตรงนั้นดอกมันกี่ดินล้านดอก
เปิดไป
เออเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้ย
เป็นรถสิบสองเมตรนะคันนี้เนาะ
โอ้เต็ม
โอ้คันสี่ใหญ่ครับ
เอากระน้ำงามนาสติก
คันสี่สิบสิบสองนิ้วดิ
แน่ นี่แหละสุดยอดของนิสสัน
คันสี่ใหญ่บ่ส่วนมากนิสสันคันสี่ใหญ่มันจะใหญ่
เพราะว่าไม่ต้องไปดูเฟรมไม่โดนอะไรผ่านผ่าน
อ่า อ่า
พ่อปัวพ่อเจาะ
ครับผม
หน้าหน้ามันมีสวนทุเรียนน่าจะน่าจะเข้าสวนทุเรียน
คือ คือเจ้านี่สีซับอย่างนาออกกันวะ
อย่าขาเอาเงิน <laughs>
ถอดถอดขายแล้ว หมายถึงว่าเข้าใจสีซับยางอันค่ารถนี่ขายแล้วก็เสียวอันใหม่มาใส่ไปจังซี่บ่
แม่น
อ๋อเอาอันเก่าก็นั่น
อ่ะ
เออ
ตรงมา
ก็สิตรงอยู่หันละหันบ่จังซี่เนาะ
บอบอกันร้านเสียเอาก็หน้าหน้าก็สิให้จักพันหนึ่งก็ได้ แต่ว่าหน้าบอกตรงๆ
เออ
เด้อ ยางนั่งหน้าหน้างามแห้ง
บ่เออ
เด้อหน้าขายกินเนี่ยได้บ่
ได้หันราคาคุยกันได้ได้หมดแล้วผมบ่ได้ยาก
บ่หน้าบอกตรงๆหน้าบอกตรง
ครับ
รถหน้ารถหน้าเอง
เออ เอกเอกสารคู่มืออยู่ไสตอนนี้
ไม่เกี่ยว อยู่กับแหนมอยู่กับ
เออขอเบิ่งนะครับ
แต่ว่าเครื่องเสียงหน้าเขาบอกว่าเขาบ่ให้เนาะ
อันนี้แผงอินแผงอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ
บังบังบังลูกบัง ไอ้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 ยังไม่หมดภาษีเลยนี่
บ่
น่าสิเขาไปให้ น่าน่าสิเขาไปให้
นายเรื่องศักดิ์บ่
ครับผม
ซื้อนายเองวะ
อยู่บัตรประชาเออใช่ใช่ของผมโดยตรงเลย แล้วเมียโอด้วย
ฮะ
เมียก็โอด้วยยินยอมกันทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุยกับเมียเราหลาน
อ๋อครับ
เนาะเขาบอกกันแบบนี้นะ
ครับ
เออบอกเขาแบบบอกแบบตรงๆเพราะว่าน้องเคยมีกล้องอยู่ตลอดเวลาเนาะไม่ใช่ว่าเออเขามั่ว ไม่หรอ โอ้ยกระสีก็ต้องไปบังลูกเลย
คันสี่หน้าสิบสองหมดเลยนะคันสี่นิสสันมันใหญ่คักเนาะ
งามนะสติ๊ก ในมันเตรียมลองเลย
แม่น
เขายังหัวลอยอยู่ โอ้เจ้าที่บอกมันว่า
ระบบเครื่องเสียงถอดอยู่วะ
ถอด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 โลโลบัดนอกกระซังมัน
โอ
ขอข้อขอขอ
<laughs> ลูกค้า
ได้
ไม่เปิดบ่
ได้
เปิดเปิดแล้วเปิดไว้ตลอดอ่ะ
อ่าเปิดเปิดเลยเปิดเลย
ผมขออัดคลิปไปน้ำเลยเด้อ
โอ้อ่านเลย
ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับผม
ไม่ชุดชุดระบบเครื่องเสียงผมขอคืนเหมือนเลย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นไปน้ำเล่าเลย
ใช่ใช่ใช่เอาเลยน้องเอาเลยน้อง
ว่าจะขึ้น
ไม่มีปัญหา พี่ไม่พี่เอาถอดล้อขายจริงอยู่พี่อยากได้เงิน กินเบียร์นี่นะ
อ๋อ จะสับสับล้อหน้าขาย
ใช่
แล้วก็เอาอันเก่าใส่ให้
ใช่ใช่ใช่
อันนี้กี่ที่นั่งครับเนี่ย
อันนี้อันนี้ถ้าลงในประวัติของบัญชีมันสี่สิบเจ็ดที่นั่งครับ
สี่สิบเจ็ดที่นั่งใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูตามเล่มมัน
เอ่อตามเล่มสี่สิบเจ็ดใช่ไหมใช่ไหมน้อง
ใช่ครับสี่สิบเจ็ดที่นั่ง
ใช่ถูกไหม
ครับ
พัดลมเนี่ยซื้อใหม่เรื่อยได้นี่
ด้านหน้าเป็นเบาะสองสองแล้วก็ถัดมาอีกเป็นเบาะสามสองนะครับ
ใช่ ผ่านการประกอบการเรียบร้อย
ครับผม
ครับผม
รถคันนี้เป็นยี่ห้อนิสสันคัสซีใหญ่นะครับ
นิสสันครับในเขาลงประวัติว่าเป็นนิสสัน
ครับ เป็นเครื่อง อี พี ร้อย
อี พี ร้อยครับ
เทอร์โบ
อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบด้วยใช่
อินเตอร์คูลเลอร์สองร้อยแปดสิบห้าแรงนะครับ
ใช่ครับ
คัสซีนิสสันหน้าสิบสองนิ้ว
ใช่ครับ มันเป็นรถทรงโอเก่าโบโบ
อันอันนี้เขาเรียกรถทรงอะไรครับ
โอครับโอ
โอ้
ทรงโอเก่า
คือบอก เอฟ ซี หน่อยทรงรถทรงนี้เขาเรียกทรง
ทรงโอ
ทรงโอเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้เป็นพี่เจ้าของรถครับใจดีมากเลยพูดตรงมากเลย
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยไม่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 
เห็นว่าจะถอดล้อหน้าขายครับผม
เอาผมเฮ้ยกินเบียร์เว้ยไม่มีเงินกินเบียร์น้องเขามาเยี่ยมเว้ย
ครับก็เลยถอดล้อหน้าขาย
เออ
จะสับตัวเก่าให้
เออพูดตรงๆครับ
ครับผมโอเคเลย
แล้วแล้วแต่น้องเด้อ
ครับผม
เพราะว่า
คือเจ้าของรถขอเครื่องเสียงคืนนะครับ
ไม่ข้างหลังไม่มีตำหนิ
เจ้าของรถขอเครื่องเสียงคืน
แม่น
ฮะ
น้องเราก็สิขายรถคือกันเราหาตัวอยู่
เต้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคันนี้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวคันนี้ก่อน ขายรถเหมือนกันเหรอครับ
ใช่พี่
เออรถรถอยู่ไหนครับ
อยู่ในซอยเดี๋ยวดูคันนี้เสร็จก็ค่อยไปก็ได้
เออเออเดี๋ยวดูคันนี้เสร็จค่อยไปนะเป็นรถกี่เมตร
สิบสองพี่
สิบสองเหมือนกัน
สิบสองเมตรนะ
รถสาย
โอเค
รถสายหยัง
กันทรลักษ์ศรีเกียรติไง
ไม่เขาเป็นเป็นเป็น
อันนู้นเป็นรถเป็นป้ายสามศูนย์เนาะ
คัสซี่แดง คัสซี่แดง